ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ชาวราศีกันย์ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะครับ เป็นยังไง ชาวราศีกันย์นะครับ จะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระพุธนะครับ เราจะเรียกว่าตนุ ดาวพระพุธเนี่ยไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวว่าเราจะเจอเกี่ยวกับเรื่องอะไรในช่วงของเดือนนี้ ถ้าเกิดท่านใดเคยผูกดวงนะครับด้วยวันเดือนปี เวลาเกิดจังหวัดเกิด ท่านก็จะรู้ว่าท่านเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับนะครับ ถ้าดาวพระพุธไปสัมพันธ์ดีนะครับ เดือนกรกฎานี้คุณก็จะเฮงนะครับ ถ้าไปสัมพันธ์ไม่ดีคุณก็จะยุ่งยุ่งวุ่นเพราะอีกภพเรือนนะครับมาจากเจ้าเรือนในราศีเมถุนเนี่ยเราจะเรียกว่าภพกัมมะ ซึ่งกัมมะกับตนุเนี่ยความหมายค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน กัมมะแปลว่าวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับ ยังหมายถึงความรับผิดชอบต่างๆได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนนะครับ ก็ปรากฏว่าตัวเราเองในช่วงของเดือนกรกฎานี้นะครับ ไปสถิตอยู่ในราศีกรกฎ นะครับ ซึ่งเป็นเรือนแห่งความโชคดีนะครับของชาวราศีกันย์ เราจะเรียกว่าตนุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของราภะที่แปลว่าความโชคดีโอกาสรายได้สองรายได้สามช่วงนี้นะครับ ชาวราศีกันย์จะหยิบจะจับจะทำอะไรก็สุดแท้แต่นะครับ ค่อนข้างที่จะมีคำว่าโชคดีนะครับ ติดตามมาด้วยเสมอ นั่นก็หมายความว่าคุณจะเป็นคนที่โชคดีในช่วงของเดือนนี้ และดาวพระพุธไม่ได้ไปไหนเลย อยู่ตรงนี้ทั้งเดือนก็แสดงว่าชาวราศีกันย์ นะครับ คุณจะมีความโชคดีนะครับ เกี่ยวกับเรื่องต่างๆเข้ามานะครับ ในวิถีชีวิตของคุณช่วงนี้ เพราะอีกภพเรือนหนึ่งก็มาจากเจ้าเรือนกัมมะกัน นะครับ กัมมะไปอยู่ในเรือนของราผล เราจะเรียกว่ากัมมะไปลาภะ ก็แสดงว่านะครับ ลงทุนน้อยได้กำไรมากนะครับ จะหยิบจะจับจะทำอะไรนะครับ ก็จะเป็นที่นะครับ ต้องตาต้องใจคนนะครับ เพราะเป็นช่วงที่เราค่อนข้างจะโชคดีพอสมควรนะครับ การที่ ตนุนะครับ แล้วก็กัมมะไปอยู่ในเรือนลาภผลอย่างนี้เนี่ยนะครับ ส่งผลให้ชาวราศีกันย์ประสบผลสำเร็จนะครับ ดีๆหลายอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับนะ ดาวพระพุธนะฮะที่สถิตอยู่ในราศีกรกฎ หนึ่งถึงเจ็ด เนี่ย จะเสวยราชาฤกษ์นะครับ ช่วงนี้ก็จะทำอะไรจะสะดวกสบายนิดนึงนะครับ จะทำอะไรราบรื่นนะครับ ในช่วงของวันที่แปดถึงวันที่ยี่สิบสาม เราจะเข้าสัมมโนฤกษ์นะครับ ซึ่งเป็นฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดีอ่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่บางคนก็อาจจะชอบปฏิบัติธรรมก็ได้นะครับ แล้วก็ในช่วงของวันที่ยี่สิบสี่เลยนะครับ ไปจนถึง สิ้นเดือนนะครับ ดาวเริ่มเดินถอยหลัง ส่งผลให้ชาวราศีกันนะครับ จะค่อนข้างจะรังเลหรือทำบางอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะ หาความชัดเจนไม่ได้ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรก็ให้รู้ว่าเป็นมุมดาวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในช่วงของวันที่หกจนถึงวันที่เจ็ดเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่ชาวราศีกันนะครับประสบผลสำเร็จนะฮะจะหยิบจะจับจะทำอะไรเนี่ยคุณจะมีคำว่าโชคดีนะครับพ่วงท้ายมาตลอดนะครับก็ยินดีด้วยนะครับอยากจะทำอะไรยังไงช่วงนี้นะครับหกถึงเจ็ดนะชาวราศีกันในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับบริหารจัดการได้เลยนะจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับจะเป็นในช่วงของวันที่สิบสี่จนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเลยนะอันนี้ก็เกือบเจ็ดวันเลยนะช่วงนั้นเข้าระวังพิษสุนัขนะครับระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหานะครับกับคนรอบข้างนะครับอันนี้ค่อนข้างจะระมัดระวังยิ่งถ้ามีสาเหตุมาจากในเรื่องของลาภผลหรือสิ่งที่ปรารถนาด้วยแล้วนะครับก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้เยอะพอสมควรนะครับให้ระมัดระวังหน่อยนะครับนะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง นะครับดาวพระอาทิตย์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนไม่ดีนะครับสำหรับชาวราศีกันเราจะเรียกว่าภพวินาศนะครับ วินาศแปลว่ารับรับซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยนะครับนะแล้วก็ถือว่าไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่วินาศเนี่ยไปอยู่ในราศีเมถุนเนี่ยในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า วินาศไปอยู่ในเรือนของกัมมะครับนั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับวิถีชีวิตบางสิ่งบางอย่าง นะอยู่ที่ว่าในพื้นดวงคุณเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับอันนั้นก็จะเป็นการขยายนะครับว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับการที่ดาวพระอาทิตย์นะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศไปอยู่ในเรือนของกัมมะนั่นหมายความว่าคุณอย่าประมาททั้งปวงนะครับถ้าคุณไม่ประมาทสักอย่างนะครับอะไรก็ทำคุณไม่ได้นะครับก็ให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับดาวพระอาทิตย์นะครับที่อยู่ในราศีเมถุน หนึ่งถึงห้า เนี่ยเสวยเทวีฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์นางพญานะครับฤกษ์สะดวกสบายนะครับเวลาจะทำอะไรก็สุดแท้แต่อย่าเอาสบายเข้าว่าเดี๋ยวมันอาจจะเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นๆได้นะครับและช่วงของวันที่หกจนถึงวันที่สิบห้าเวลาจะพิจารณาหรือจะทำอะไรก็สุดแท้แต่นะครับขอให้มีสติมากๆนะครับเพราะว่าเราเข้าเพชฌฆาตฤกษ์นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเพชฌฆาตฤกษ์เนี่ยนะครับเป็นฤกษ์ที่เกี่ยวกับในเรื่องของการตัดสินใจนะครับในลักษณะต่างๆให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับนะแล้วก็ นะครับในช่วงที่ให้คุณนะก็จะเป็นในช่วงของวันที่สองถึงวันที่ห้านะเข้านวางปู่เอกเหมาะที่จะเคลียร์ปัญหาในลักษณะต่างๆนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับนะก็จะเป็นในช่วงวันที่เก้าถึงวันที่สิบสองเราจะเข้านวังพิษช่วงนั้นระมัดระวังหน่อยนะครับเวลาดาววินาศเข้านวังพิษในช่วง ของวันที่เก้าถึงสิบสองเนี่ยระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะมันกระทบกระเทือนกับวิถีชีวิตของเรานะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับก็จะทำการยกย้ายราศีนะครับไปสถิตอยู่ในราศีกรกฎนะครับเราจะเรียกว่าวินาศอยู่ในเรือนของลาภผลนะครับเราก็ไป สัมพันธ์กับดาวพระพุธนะครับที่เป็นตัวเราด้วยนะครับก็จะยกย้ายไปในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีของวันที่สิบหกนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับวินาศอยู่ในเรือนราพะก็แปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่นะครับมีเกณฑ์ที่จะมีคนมาเบียดเบียนนะในลักษณะต่างๆยังไงก็ต้องมีการวางแผนเรื่องของการเงินให้ดีจะได้ไม่มีปัญหานะครับเอาละนะครับดาวพระอาทิตย์ที่อยู่ในราศีกรกฎนะครับสิบหกถึงสิบเก้าเนี่ยเข้าเพชฌฆาตฤกษ์นะครับก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจนะครับถ้าตัดสินใจดีก็รอดนะตัดสินใจไม่ดีคุณก็อาจจะเสียเรื่องเงินเงินทองทองได้เหมือนกันนะครับแล้ววันที่ยี่สิบ ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเสวยราชาฤกษ์นะครับก็ฤกษ์ราชาก็เป็นฤกษ์ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เป็นฤกษ์สะดวกสบายนะบางทีช่วงนั้นนะครับถ้าเราหน้าใหญ่ในโตเราอาจจะเสียทรัพย์ได้นะครับเรามาระวังหน่อย จุดที่ให้คุณนะครับก็จะเป็นในช่วงวันที่สามสิบจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเราจะเข้านวางปุเอกนะครับคุมโทษคุมภัยช่วงนั้นเหมาะสำหรับเคลียร์ปัญหาต่างๆนะครับเอาละต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึง นะครับ ดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษนะครับเราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพสหชะที่แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดแน่นอนครับหนึ่งถึงสิบสองเนี่ยนะครับก็อาจจะมีปัญหา เพราะคำว่าสหชะไปมรณะนะครับนะแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นพินทุบาทด้วยนะครับและว่ามันได้มาตรฐานเป็นเกษตรก็แสดงว่าเราจะแพ้ทางกับคนสนิทคนใกล้ชิดคนที่รู้จักมานานนะครับหรือปัญหาซ้ำๆซักๆที่มันแก้ไขไม่หาย เราก็จะเครียดในช่วงนี้นะก็ให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับเพราะว่า เวลาสหชมรณะเนี่ยเพื่อนฝูงจะไม่ค่อยเกรงใจเรานะแล้วก็ให้ระมัดระวังภัยจากสังคมในลักษณะต่างๆก็อย่าประมาทดีที่สุดนะครับนะดาวอังคารนะครับที่สถิตอยู่ในราศีเมษหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยเสวยสมโนฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์นักบวชนะฤกษ์ผลประโยชน์นะแล้วก็วันที่แปดจนถึงวันที่สิบสองเนี่ยเราเสวยโจโรฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะครับจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่สามจนถึงวันที่เจ็ดเราจะเข้านวางปุเอกนะครับคุมโทษคุมภัยช่วงนั้นนะครับก็เหมาะสำหรับเคลียร์ปัญหาหลังจากนั้นนะครับก็จะเริ่มดีแล้วดาวเจ้าเรือนสหชะไปอยู่ในเรือนของสุภะนะครับได้รับผลดีจากสังคมหรือคนหมู่มากมีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงนะครับมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับเกี่ยวเรื่องของการติดต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดในลักษณะต่างๆช่วงนี้จะได้รับผลดีจากสังคมหรือคนหมู่มากนะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับบางคนมีพื้นดวงนะครับมีเพื่อนดีมีสังคมดีมีญาติดีนะครับช่วงนี้เขาก็จะคอยส่งเสริมคุณในลักษณะต่างๆตั้งแต่วันที่สิบสามนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตีหนึ่งสามนาทีนะครับถ้าเกิดท่านใดมีกัลยาณมิตรที่ดีนะช่วงนี้หลังจากที่ดาวพระอังคารย้ายไปนะครับคุณจะประสบผลสำเร็จไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันทุกสิ่งทุกอย่างแต่ถ้าเกิดท่านใด บังเอิญซะเหลือเกินมีดาวพระอังคารนะครับปีนี้เป็นการกินีจรระมัดระวังนิดนึงนะครับจะทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับเราจะเรียกว่ามรณะไปอยู่ในเรือนของสุภะนะครับคำว่ามรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจสุภะแปลว่าช่วยเหลือ นะและการช่วยเหลือแบบไหนล่ะที่ทำให้เราเสียใจ ก็ทำให้กับคนที่นะไม่เห็นคุณค่าในตัวเรานะครับพยายามอย่าไปค้ำประกันให้ใคร อย่าไปออกหน้าแทนใครนะครับและพยายามอย่าทำอะไรเกินตัวนะครับแค่นี้คุณก็รอดพ้นเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นแล้วนะครับดาวพระอังคารนะครับที่สถิตอยู่ในราศีพฤษภนะครับสิบสามถึงยี่สิบหกเนี่ยเราจะเข้าโจโรฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะครับถ้าเกิดใครจะมายืมเงินยืมทองคุณช่วงนี้ก็ระมัดระวังหน่อยเพราะเขาจะวางแผนมาอย่างดีแล้วอาจจะพลาดท่าเสียทีได้เหมือนกันนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเราเข้าฤกษ์ดีแล้วเรา เขาเรียกว่าฤกษ์ภูมิปาโรนะครับซึ่งเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงก็ถือว่าเริ่มดีแล้ว เอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรา มาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพฤหัสบดีกันนิดนึง ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูนะฮะเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีมีน เราจะเรียกว่าภพปัตตนิที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์นะครับอันนี้ถือว่าดีเลยนะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับไปสถิตอยู่ในราศีพฤษภเราเรียกว่าปัตตนิไปอยู่ในเรือนของสุภะมีชาวราศีกันหลายๆท่านนะครับที่ได้รับผลดีนะครับจากการ ได้คู่ค้าที่ดีนะครับคู่สัญญาที่ดีนะครับจะดีลงานจะเจรจางานหรือจะอะไรยังไงนะครับช่วงนี้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแล้วเกิดท่านใด นะครับมีแฟนในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่เขาสามารถ support ดูแลช่วยเหลือนะครับแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกโอเคนะครับมีชาวราศีกันหลายๆท่านนะครับที่ได้รับผลดีจากคู่ครองหรือแฟน นะครับบางคนก็ support เลี้ยงดูอย่างดีนะครับบางคนก็นะครับไม่สร้างความลำบากใจให้นะครับบางคนก็ทำให้ วิถีชีวิตค่อนข้างที่จะมีความสุขพอสมควรนะครับถ้าไม่ได้สัมพันธ์การกินีนะถือว่าดีมากและถ้าเกิดในพื้นดวงเดิมไม่ได้มีดาวอะไรมาขัดนะอันนี้เป็นราศีที่น่าอิจฉามากๆเลยสำหรับชาวราศีกันนะครับเพราะก่อนที่ก่อนหน้านั้นนะชาวราศีกันนี่แทบกระอักเลือดเลยนะครับเกี่ยวเรื่องคู่ครองนะตอนนี้ดีแล้วนะครับหลังจากที่ดาวย้ายมาสามสิบเมษายนนะครับคอยสังเกตได้เลยว่าเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งพันธุไปอยู่ในเรือนของสุภะนะครับมีคนคอยช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้างานนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือคนที่มีศักยภาพนะครับเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณให้คุณประสบผลสำเร็จในเรื่องที่คุณปรารถนาได้นะครับก็อันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับบางคนก็เริ่มที่จะมีครอบครัวบางคนก็นะครับ แต่งงานบางคนก็มีกำหนดการนะครับที่จะอยู่ด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวราศีกันที่จะเริ่มต้นเกี่ยวเรื่องของความรักชีวิตคู่นะครับก็ถือว่าดาวเดินดีนะครับแล้วก็เดินดีไป อีกนานเลยนะครับอย่างอย่างน้อยนี่สามปีนะครับดียาวไปถึงประมาณสามปีเลยอันนี้ก็ยินดีกับชาวราศี กันทุกๆท่านด้วยนะครับนะเอาละดาวพฤหัสบดีนะครับก็นะครับอยู่ในราศีพฤษภหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยอันนี้เขาเลิกภูมิปาโรซึ่งเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงนะครับแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังเนี่ยก็จะมีแค่ช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดเท่านั้นเองที่เข้านวางพิษนะครับหลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเนี่ยเข้านวางปรุงเอกคุมโทษคุมภัยทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าดีทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวเรื่องของความรักเกี่ยวเรื่องของครอบครัวเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวนะครับได้หมดเลยนะครับยินดีด้วยกับชาวราศีกันนะครับเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึง ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุลนะครับเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระนะครับที่แปลว่ารายได้การเงินการทองนะครับกระแสเงินสดครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับเป็นเรือนที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีกันเราจะเรียกว่าภพ นะครับสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้ามีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนคอยช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือเรื่องอะไรก็ปรากฏว่านะครับช่วยเหลือเรื่องของการหาราบผลช่วยเหลือเรื่องของโอกาสและดาวเจ้าเรือนสุภะมาถึงกระดาวพุธนะครับซึ่งเป็นนะครับ ตัวเราที่เราเรียกว่าตนุแล้วที่สำคัญได้คู่ธาตุเป็นอสีติธาตุอสีติธาตุก็จะได้มากกว่านะครับคู่ธาตุธรรมดาถึงสามเท่าห้าเท่าเลยนะมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะครับเกี่ยวเรื่องของรายได้สองรายได้สามความโชคดีต่างๆนะครับสำหรับชาวนะครับราศีกรกฎนะครับนะเออโทษทีสำหรับชาวราศีกันนะครับที่มีดาวพระศุกร์อยู่ในราศีกรกฎตั้งแต่วันที่เก้าเลยนะ นะครับวันที่เก้าเลยนะไปจนถึงสิ้นเดือนเวลา หกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับตั้งแต่วันที่เก้าเป็นต้นไปความโชคดีนะครับโอกาสต่างๆของชาวราศีกันนี่ก็คือมาเต็มคาราเบลเลยนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากเจ้าเรือนการเงินนะครับแน่นอนครับหนึ่งถึงแปดนะครับก็อยู่ในราศีการงานก็คือได้เงินจากการงานหลังจากนั้นนะครับยิ่งโชคดีเข้าไปใหญ่ครับกระดุมพระไปอยู่ในเรือนของลาภผลนะครับ ก็แสดงว่าช่วงนั้นนะครับมีลาภผลเป็นเงินนะครับนั่นก็หมายความว่าชาวราศีกันนะครับการเงินจะคล่องตัวในช่วงของ ดาวพระศุกร์นะครับอยู่ในราศีกรกฎตั้งแต่วันที่เก้าเป็นต้นไปนะครับเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องอะไรประมาณนี้นะชาวราศีกันจะประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเอาแบบเป็นที่แบบน่าอิจฉากันเลยทีเดียวนะครับเรื่องเงินเรื่องทอง นะครับเกี่ยวเรื่องเงินเงินทองทองช่วงนี้ชาวราศีกันกินเรียบนะครับประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมยินดีด้วยครับดาวพระศุกร์นะครับที่อยู่ในราศีกรกฎนะครับเก้าถึงสิบเอ็ดเนี่ยเสวยเพชฌฆาตฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ของการตัดสินใจ นะครับตัดสินใจดีก็เฮงนะตัดสินใจไม่ดีก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้นะครับแล้วตั้งแต่วันที่สิบสองไปจนถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยเสวยราชานะครับเป็นฤกษ์นะครับยิ่งใหญ่นะครับเป็นฤกษ์ของพระราชานะเป็นฤกษ์สะดวกสบายก็แสดงว่าเรามีเกณฑ์ที่จะได้รับสิ่งดีๆจากผู้ มีอำนาจมากกว่าเราอาจจะเป็นหัวหน้างานหรือคนที่มี ความสามารถต่างๆมาช่วยงานเราได้ทำให้เราเกิดเงินเกิดทองนะครับวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด เข้าสมโนฤกษ์ก็เป็นฤกษ์นักบวชหาโอกาสทำบุญนิดหน่อยนะก็จะเป็นการเสริมดวงให้เจริญก้าวหน้านะครับแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวัง ก็จะเป็นในช่วงวันที่ยี่สิบแปดนะครับถึงสามสิบเอ็ดเราจะเข้านวังพิษช่วงนั้นก็อาจจะมีคนมาเบียดเบียนเรื่องของลาภผลหลักทรัพย์หรือสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะครับอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นติดขัดได้นิดหน่อยนะครับนะเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึง ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรเนี่ยเราจะเรียกว่าภพปุตตะนะครับที่แปลว่าไอเดียจินตนาการบุตรหลานลูกหลานผู้ใต้บังคับบัญชาแน่นอนครับก็ยังคงอยู่ในราศีกุมเหมือนเดิมนะครับนะเขาเรียกว่าอยู่ในเรือนอลิในราศีกุมเนี่ยเราเรียกว่าอลิที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจแน่นอนครับชาวราศีกันก็คงยังไว้ใจเรื่องของบุตรหลานหรือลูกหลานหรือหาคนที่เก่งๆมีฝีมือจริงๆมาช่วยงานยังลำบากอยู่นะครับแล้วก็พึ่งพาอาศัยนะครับบุตรหลานลูกหลานได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการปกครองก็ยังคง ดำเนินอยู่แต่ถามว่าเบาลงไหมเบาลงเพราะว่าในช่วงของ นะครับเดือนนี้ดาวพระเสาร์เนี่ยเข้านวังปุเอกนะครับถือว่าให้คุณกับดวงชะตายังสามารถบอกกล่าวทิศทางสิ่งที่เราปรารถนากับบุตรหลานลูกหลานได้นะเพราะว่าตอนนี้เกาะนวังปุเอกเทวีฤกษ์แล้วไปเกาะดาวพฤหัสบดีซึ่งดาวพฤหัสตอนนี้เดินดีนะครับนั่นก็หมายความว่าสามารถอบรมสั่งสอนผู้ใต้บังคับบัญชาได้นะครับก็ถือว่าโอเคละถือว่าดีนะครับเอาละนะครับต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระราหูกันนิดนึง ครับ ดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับที่แปลว่าอุปสรรคที่แปลว่าหนี้สินที่แปลว่าความอึดอัดใจที่แปลว่าความไม่สบายใจก็ยังคงเหมือนเดิมฮะยังคงอยู่ในราศีมีนนะฮะเราเรียกว่าอริไปอยู่ในเรือนของปัตตนินะถ้าเป็นกรณีที่รักใคร่กันดีอันนี้ก็ไม่มีปัญหาแปลว่า take care ดูแลใส่ใจใส่ใจความรู้สึกซึ่งกันและกัน เนาะก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเป็นในลักษณะที่ ไม่ได้เต็มใจมันกลายเป็นว่า เราเองเนี่ยอาจจะถูกเหมือนถึงว่าถูกความรักนะครับถูกความรักหลอกในลักษณะที่ว่าหลอกให้รักแล้วมาจากไปนะครับบางคนเนี่ยมีนัยยะซ่อนเร้นเรื่องที่เขาปรารถนาบางคนปรารถนาเรื่องเงินเรื่องทอง นะครับเรื่องหน้าที่การงานเรื่องอะไรประมาณนี้ก็เข้ามาหาเราในลักษณะที่ออกแนวมี ความปรารถนาบางสิ่งบางอย่างนะอันนี้ต้องระมัดระวังซึ่งดาวพระราหูเวลาเล็งลัคนาเนี่ยจะส่งผลนะครับให้ชาวราศีกันเนี่ยบางทีตัดสินใจบางอย่างอาจจะผิดพลาดไปได้นะครับเพราะราหูเป็นเงา พอเป็นเงามันก็ทำให้เราเนี่ยตาตาไม่ค่อยดีมองไม่ค่อยชัดนะครับมันก็อาจจะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นถ้าเกิดท่านใดมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะครับไม่เป็นตัวของตัวเองนะอันนี้ก็ต้อง ต้องระวังมากๆนะครับต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าอิทธิพลของราหูเนี่ยค่อนข้างจะหนักนะครับเวลาทำให้ใครยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนี่ก็คือเอาละปวดหัวกันเลยทีเดียวนะครับนะก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับเอาละต่อไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับดาวพระราหูเนี่ยนะครับตอนนี้ก็คือ เข้านวางดีนะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยเข้านวางปุเอกนะครับก็ถือว่าถือเป็นนวางดีนะครับถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายได้นี่จะได้เยอะมากเลยแต่ถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายเสียเนี่ยนะถ้าเรามีสตินิดนึงก็สามารถเอาตัวรอดได้นะครับต่อไปพระเกศนะครับดาวพระเกศเนี่ยอยู่ในภพของปุตตะนะครับเราจะเรียกว่า ไปกระตุ้นแล้วกันนะ มุมหนึ่งก็ไปกระตุ้นให้เราเองเนี่ยมีไอเดียจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์นะในลักษณะต่างๆอันนี้ถือว่าดีในมุมดีนะนะแต่ถ้าเกิดในมุมเสียเนี่ยถ้าเกิดว่าปีนี้คุณมีดาวพระเสาร์เป็นการกินีเนี่ยถ้าว่าดาวพระเกตอยู่ในเรือนการกินีจะกลายเป็นว่าลูกน้องยิ่งทำให้เราเองเนี่ย นะครับเครียดหรือวิตกกังวลสร้างปัญหาให้รวมทั้งไอเดียจินตนาการของเราเนี่ยบางครั้งมันลดน้อยลง นะครับทำอะไรมันติดติดขัดขัดจากเมื่อก่อนอาจจะมีเซนส์คิดนู่นคิดนี่แล้วมันมาอันนี้อาจจะไม่มานะก็ต้องระมัดระวังนะครับบางทีความคิดบางอย่างมันอาจจะผิดแปลกไปจากคนอื่นนะครับนั่นก็อาจจะต้องปรึกษาใครสักคนหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราคิดแปลกๆออกนอกนอกโลกไปแล้วหลุดโลกไปแล้วเนี่ยลองปรึกษาคนที่เราไว้ใจได้เพราะมีคนพร้อมช่วยเหลือคุณอยู่แล้วเพราะว่าดาวที่อยู่ในตรงนี้เขาช่วยคุณได้อยู่แล้วนะครับนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับมีความสุขนะครับรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับแล้วถ้าเกิดท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษนะครับก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตเก้าผ่านช่องทาง Super Thanks นะครับอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขครับผมเกตเก้าฮินดูสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ